ปอโรเบิร์ต นุ่งขาวเข้ารายงานตัวตำรวจแล้วปิดวาจาไม่พูดอะไรเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ที่สภ.เมืองนนทบุรี นายตนุภัทร เลิศทวีวิทย์ หรือปอ และนายไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์ หรือโรเบิร์ต เดินทางมารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวน โดยทั้งคู่อยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาว มาด้วยรถของวัดท่าไม้ ขณะที่บรรยากาศด้านหน้าห้องสืบสวน ตำรวจชุดสืบสวน นำรั้วมากั้นทั้งสองฝั่งเป็นทางเดินเพื่อไม่ให้เกิดการรุมกัน โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวก เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย ผู้สื่อข่าวได้สอบถามทั้งคู่ว่ามีอะไรอยากจะสารภาพกับคุณแม่ของแตงโมหรือไม่ ทั้งคู่ไม่ตอบคำถามใดๆ รีบเดินลงจากรถ แล้วเข้าไปยังห้องสืบสวนสอบสวนของสภ.เมืองนนทบุรีทันที ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ